เราถุงมาส่งอยู่นะ
เช็ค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 ทดสอบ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 ไมค์ขึ้นเลยเหรอ ทดสอบทดสอบ ไมค์อะไรวะ ไมโครโฟนไมโครโฟน sound check ไมโครโฟน
แต่ว่าเห็นเขาทำบานเลื่อนให้แล้วนี่
เออฮะ
ใช่ไหมพี่ตุ๊
มันใช่ speaker
ตรงห้อง control กับ
output device multi output device sound เช็ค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 ทดสอบเช็คเช็ค อ๋อไม่ได้เปิดเสียงขึ้นโอเค เช็คทดสอบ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 ออกเปล่าเนี่ย เช็คทดสอบทดสอบทดสอบ ทำไมมันไปขึ้นอันเดิมวะ